สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องปทุมของกินบ้านเฮานะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับส้างวมหรือว่ายวมนะเจ้า เป็นแหมอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ จะเฮาจะนำเสนอเนาะ รสชาติของงวมก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหรือว่าส้มนะเจ้า ถ้าเฮาได้ยวมมาแล้วเฮาก็จัดการเด็ดนะเจ้า แล้วก็เอามาหั่นเป็นฝอยๆอย่างอี้เลยเนาะ ใครจะหั่นบ่ฝอยก็ได้เจ้า แล้วแต่คนมักคนกินนะเจ้า หลังจากเฮาหั่นเสร็จเฮาก็จะเอาไปขยำเกลือเจ้า ขยำเพื่ออะไร ขยำให้มันอ่อนเจ้า ให้มันอ่อนแล้วก็ให้น้ำในงวมเนี่ยเจ้ามันออกเนาะ ลดความเปรี้ยวนะเจ้า ลดความเปรี้ยวนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามาล้างต่อด้วยน้ำเปล่าเนาะ ล้างต่อด้วยน้ำบาดาลเนี่ยเจ้า ล้างสองสามน้ำแล้วก็บีบน้ำออกเนอะเจ้า ถ้าไผมักส้มก็บ่ต้องล้างหลายรอบเนอะเจ้า ถ้าใครชอบเปรี้ยวๆก็ไม่ต้องล้าง น้ำเปล่าหลายๆรอบนะ ล้าง หนึ่งถึงสอง รอบก็พอค่ะ เจ้าก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาพริกแห้งของเราไปคั่วไฟให้หอมค่ะ แล้วเราก็มาต่อด้วยการต้มปลาทูเจ้า แล้วก็ใส่น้ำห้าลงไปตัวเนาะ ก็ต้มปลาทูในน้ำปลาร้าของเรานะคะ หลังจากปลาทูของเรา สุกเราก็ตักพักขึ้นให้เย็นนะเจ้า แล้วก็แกะก้างมันออก เอาแต่จีนมันเนาะ เอาแต่เนื้อมันนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็จะแกะเอาแต่เนื้อมันนะเจ้า หลังจากนั้นเราก็มาตำเครื่องนะเจ้า ก็ใส่เกลือนะเจ้า เกลือนิดหน่อยนะคะ ก็มีข่าแก่แล้วก็ตะไคร้นะเจ้า ตำๆให้ละเอียดเลยเน้อ หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกแห้งที่เราคั่วลงไปค่ะ แล้วก็หอมขาวหรือว่ากระเทียมนะคะ ตำๆๆให้มันละเอียดเลยเน้อ หลังจากน้ำพริกของเราละเอียดดีแล้วนะเจ้า เราก็จะใส่ จีนปลาทูเนาะ ใส่เนื้อปลาทูลงไปตำกับพริกของเราเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็แวะมาดูน้ำนะคะ น้ำปลาร้าของเรานะคะ เราก็ตักฟองออกเจ้า แล้วก็เอาพริกที่เราโขลกนะเจ้าใส่ลงไปเลย แต่เอาน้ำล้างครกเหียน้อยนะเจ้า หลังจากนั้นเราก็ใส่วุ้นเส้นของเราลงไปเลยเจ้า ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ วุ้นเส้นเดี๋ยวมันจะอืดหลืดนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดแก๊สนะคะ พัก น้ำแกงของเราให้เย็นค่ะ เราก็จะเอามาคนในกะละมังนะคะ เราเอามากวนในกะละมังเจ้า พอน้ำเราเย็นเราก็ใส่งวมหรือยวมของเราลงไปเลยเจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า รสชาติกะ คล้ายๆน้ำพริกปลาทูออกเปรี้ยวๆนะเจ้า แล้วก็ยวมก็มีรสชาติ เอ่อ เป็นเอกลักษณ์นะเจ้า ถ้าใครได้กินก็จะติดใจนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย สวัสดีค่ะ